วัสดีครับ ตอนนี้
สวัสดีค่ะ มาหาหอยกันค่ะ
มาหาหอยครับ
ค่ะ ที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 11 นะคะตำบลอะไรคะบาละ
ตำบลบาละ
อำเภอกาบังนะคะ จังหวัดยะลานะคะ วันนี้เราก็ได้หอยหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวไปไปดูหอย
ไปที่ภูภูมนก่อนนะคะ ไปที่
ที่คูมนครับ ไปดูหอย โอ้วันนี้ทีมงานกศนตำบลบาละมาหาหอย มีหอยอะไรบ้างครับ
มีหอยหอยลูกหินค่ะ
หอย
หอยลูกหิน
ครูออสครับครูนก
หอยเลย
พร้อมครับวันนี้ลงพื้นที่
ลงพื้นที่ค่ะ
สำรวจทางธรรมชาติ
สำรวจแหล่งเรียนรู้
บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบเอ็ดหอยเยอะเลย
สำรวจแหล่ง
หอยทั้งนั้นนี่หอย
หอยหอย
หอย
ก็สี่นะครับ
หอยตัวโตโตๆนะคะ
อ่า เดี๋ยวพากลับไปฝากครูเฟย
คงจะอีกจ้า
น้ำเย็นดีมากเลยค่ะ
นี้นะครับ พื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ น้ำ
สำรวจค่ะมานั่งพาลูกเสือมาเข้า
อ่า เดี๋ยวจะมาทำกิจกรรม เข้าค่ายลูกเสือ
ค่ะมีกระดูก
เดินป่า นี่ฝ่ายนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการปลูกพืชผักผลไม้ของชาวบ้านสำหรับ EP หนึ่งนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีโอกาสครั้งต่อไปจะมาทำต่อไปนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า ฝากกดตัดต้นตะไคร้ด้วยนะครับ